ใช่ไหมคะ น่าเล่นไหม
โอ
มีกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
้ แล้วอันนี้อะไรอ่ะ
อันนั้นก็เหมือนกันค่ะ เป็นนก น่าจะเป่านกหวีดได้
นี่เป็นรูปแบบฟูฟูอย่างเงี้ย
ค่ะ โอ้เป่าผมปิวเลย เอาเก็บก่อนค่ะ นี่อันนี้แม่อยากได้อันนี้ ลิ้นมังกรเลบอนนี่ เอาลิ้นมังกรด้วยไปหนึ่งอันนะ
โอ้ลิ้นมังกร
อ่ะเดินไปดูซิมีอะไรอีกค่ะ
คืออะไรเนี่ย
อันนี้อะไร อ๋อ อันนี้ลูกโป่งวิทยาศาสตร์หรือเปล่า เอาไปเป่าด้วยไหม นี่อ่ะลูกโป่งวิทยาศาสตร์ไปเป่าด้วยหนึ่งอัน โอเค ลูกโป่งวิทยาศาสตร์ ตอนเด็กๆเป่า
แล้วอันนี้อะไรเนี่ย
สนุกมากเลยนะคะ เนี่ยอันเนี้ย
โอ้อันนี้ไม่เอามันหวาน
อันนี้ไม่เอาใช่ลูกอม ลูกอมกินแล้วก็ต้องแปรงฟันด้วยนะคะ
อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
นั้นกังหัน อ่ะพี่เขาเอาตะกร้ามาให้ใส่ครับด้วยบอลใส่ตะกร้า เต็มตะกร้านั้นแหละ โอเคไหมถือตะกร้าไปด้วย
อยากลองอันนั้นน่ะ
อันไหนคะ
คือมันเล่นยังไงอ่ะ
มันก็นี่ โดนพัดลมมันก็จะเย็น มันก็จะหัน เนี่ย เห็นไหม
มันจะเย็นเลยเหรอ
มันก็ไม่เย็นมันแค่หมุนค่ะนี่อ่ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวรอพัดลมตะทางนู้นนะคะ เห็นไหม นี่
ด้วย
แค่นั้นเองใช่ ค่ะ โอเค <laughs> ต้องเป่า มีอะไรอีกคะ อุ้ย อันนี้จีจ้าตอนเล็กๆแม่แนนก็ชอบกิน กินแล้วมันจะเปรี้ยวปีเลยอะค่ะ
ไม่เอา
ไม่เอาใช่ไหม
อะไรเนี่ย
อันนี้เอาไปแช่ตู้เย็นค่ะ แล้วก็จะแข็ง
อ๋อเคยกินแล้ว
ใช่ค่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
มีเจลลี่ให้ตัก เอาไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะซื้ออันนี้
อ่ะโอเค
ซื้อแต่อันนี้มีไอที่หดด้วย
อันนี้มันคืออะไรคะ
แก้วน้ำ
ไหนขอดูหน่อย มันเป็นเหมือนเครื่องปั่นเลยอะค่ะ เหมือนเครื่องปั่นผลไม้เลยเลยบอล
ใช่
ใช่ เอาหรือเปล่า
อ๋ออันนี้เราเคยกินแล้วมันเป็นแบบ
มันเป็นยังไงคะ
เหมือนเมล็ดป๊อแปะ
อ๋อ อร่อยไหมล่ะ
ก็อร่อยนะแต่เราไม่เอา
อ้าวเหรอคะ โอเค งั้นเราเอาอะไรดี นี่ขนมสายไหมของโปรดของเลบอน
โอ้
<laughs> ดูนี่ มีตั้งหลายอัน
เดี๋ยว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 
โอ้เต็มตะกร้าไปหมดแล้วน่ะ
อะไรอ่ะ
ลูกอมค่ะ เพื่อนๆกินลูกอมแล้วอ่ะ ก็ต้องอย่าลืมแปรงฟันด้วยนะเลบอน
เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยโบ
อันนี้มีขนมอยู่ตรงนี้ แล้วก็เป็นของเล่น อันนี้เป็นอะไรที่เติมน้ำมันหรือวิทยุ
มันมีเสียงไหมเนี่ย
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
มันน่าจะเป็นวอ
วอวอ ใช่ค่ะ วอ ไม่มีเสียงค่ะ ไม่มีเสียง
แล้วอันนี้คืออะไรเนี่ย
อันนี้เหรอคะ ไหนขอดูหน่อย เป็นถ้วยใส่ขนม ข้างในน่าจะเป็นเจลลี่เหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวเราจะมารีบเลือก
อ่ะโอเค ไปรีบเลือกให้เต็มตะกร้านั่นแหละ ไปดูซิมีอะไรอีก ไหนคะ มีไหนอีก
อะไรอ่ะ
อันนี้อะไรคะ
ระเบิด
ระเบิดเหรอ ใช่เหรอ ระเบิดแอปเปิ้ล
โอ
อันนี้รถ <laughs> อ่ะรถบูนแต่ว่ามีขนมอยู่ข้างในนะคะ
้
เอาไปด้วยเหรอคะ มันจะเต็มตะกร้าแล้วนะ อันนี้อะไร ลูกอมยิ้ม
ยังมันจะกินเลย
อ่ะแต่ว่ากินต้องอย่าลืมแปรงฟันด้วยนะคะ ไปดูไปละไปดูร้านนู้นบ้าง ไปดูทางนี้บ้าง ดูทางนี้หน่อย ทางนี้ทางนี้
อุ้ย
อู้อะไรเอ่ย อันนั้นหมากฝรั่งตอนสมัย แม่แนนเป็นเด็กๆ หมากฝรั่งตานกแก้วเลยบอล
จริงๆมันใหญ่กว่านี้ตอนเด็กๆแม่แนนใช่ไหม
เออเหรอคะใช่ใช่มันใหญ่กว่านี้แหละ แต่ว่าตอนนี้มันก็อันเล็กขึ้น
อันเนี้ย จริงๆผมพูดได้เลยว่าไม่ค่อยมีประโยชน์นะทุกคน
อ๋อใช่ ขนมก็เป็นขนมเด็กๆ แต่เด็กๆก็กินได้
อันนี้อะไรเนี่ย
ลองกิน อันนี้อะไรเนี่ยทำไมมันแท่งยาวใหญ่ขนาดนี้คะ
มันเมโล
มัสเมโล่เหรอ มัสเมโล่ไปจิ้มช็อกโกแลต ดูซิมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
แต่เราอยากกินอันเนี้ยที่มันเหมือน ที่มันเป็นเหมือนไม้ขีดอะที่มันเป็น
อะไรคะ
ที่มันเป็นแบบ
เป็นยังไง
ดูดๆอะ
ไม้ขีดดูดดูดมันคือยังไงอ่ะ ไม้ขีดดูดดูดมาทางนี้หรือเปล่า มาดูซิมีหรือเปล่า โอ้โห ยำยำช้างน้อยมีทุกรสเลยเลยบอล นี่อมยิ้ม
มันเล็กลงอีกแล้ว
จูบิจุบ อ๋อค่ะ จูบิจุบ จูบิจุบหน้าผี นี่จูบิจุบหน้าผี
ข้างในมันมีอะไรไหม
ข้างในไม่มีเป็นแค่ที่แบบว่าให้เขาเอาวางไว้ อันนี้จูบิจุบรูปเท้าเลยบอล จูบิจุบรูปเท้าเอาไหม
เอา
ปิ้ว ตรงนี้ไม่น่าจะมีหรือเปล่า โอ้ มีรูบิกด้วย อันนี้เป็นรูปรองเท้าเขา
เลโก้
ต่อเลโก้เป็นรูปรองเท้าดูดิเลบอน เหมือนรองเท้าน้องเลย
ลูกกบ
ใช่ เลบอนต่อไหม แต่มันอันเล็กมากเลยนะ
คริสต์มาส
ต้นคริสต์มาสใช่ อันนี้ snowman ครับเลบอน snowman โอ้พี่เขาต่อเก่งจังเลย อันนี้คืออะไรคะ งำงำจระเข้เหรอ ไหนเลบอนเอาอะไรคะ
เป็นรูปเครื่องบิน
เป็นรูปเครื่องบิน มันคือ